โอเคทุกคนกลับมากับช่อง Pipung Khunpee ครับ แล้วก็วันนี้ครับผมเราจะมาโปรโมททัวร์นาเมนต์ที่ใหม่ล่าสุดเลยของทางฝั่งอเมริกาครับผมเป็นทัวร์นาเมนต์สำหรับนิสิตนักศึกษาที่เรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยในรอบโลกเลยครับ ทั่วโลกเลย ก็คือทัวร์ CGL Season 0นั่นเองครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของทัวร์นาเมนต์คร่าวๆกันก่อนครับชึบนี่ฮะนี่คือตัว CGL Season 0ครับผมหรือ Collegiate GeoGuessr League ครับเป็นทัวร์ของทางฝั่ง North America เนาะอันนี้เป็นซีซั่นแรกเลยครับผม ทัวร์นี้เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 โหมด 2 ส่วน ก็คือส่วนของ Solo League Solo League ก็คือ 1v1 ทั่วๆไปเหมือนเรากด rank ฮะกด rank คนเดียว 1v1 แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนทีมลีกครับผม หรือ 2v2 หรือไม่ก็ 3v3 ก็คือมีเพื่อนเล่นด้วยกันกับเราคนหนึ่งหรือไม่ก็ 2 คนเนาะเดี๋ยวเราไปดูในแต่ละส่วนกันดีกว่าครับผมเริ่มจาก Solo League กันก่อนเลย Solo League หรือ 1v1 ฮะจะเริ่มแข่งเนี่ยในปฏิทินตารางสีชมพูนี้ครับผม 5 สัปดาห์เป็นสัปดาห์เว้นสัปดาห์ครับในแต่ละสัปดาห์ครับผมก็จะมีทัวร์นาเมนต์ย่อยๆกันไปครับผมสัปดาห์หนึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์หนึ่งสัปดาห์ 2 อีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งสัปดาห์ที่ 3 เป็นอีกทัวร์หนึ่งสัปดาห์ที่ 4 สัปดาห์ที่ 5 ก็อีกทัวร์หนึ่งในแต่ละสัปดาห์แบ่งกันไป 5 สัปดาห์นี้ครับผมจะเป็นสัปดาห์สำหรับการเก็บคะแนนครับเก็บคะแนนว่าเราทำผลงานได้ดีเท่าไหร่เก็บคะแนนเก็บคะแนนรวมๆกันมา แล้วก็ใครที่เก็บคะแนนได้ดีที่สุด top เท่าไหร่ก็ว่ากันไป ก็มาแข่งในรอบชิง ช่องสีเขียวนี้ครับผมเดือนธันวาคมนี้ฮะคำถามคือเราต้องเก็บคะแนนครบทุกสัปดาห์หรือเปล่า สมมุติว่าอ้าวสัปดาห์แรกผมไม่ว่างสัปดาห์ 3 ผมไม่ว่างอย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่างสัปดาห์ที่ 2 สัปดาห์ที่ 4 สัปดาห์ที่ 5 แล้วเราจะลงทัวร์ได้หรือเปล่าคำตอบก็คือลงทัวร์ได้ครับผมเพราะว่าทัวร์นี้เนี่ยเขาจัดประมาณว่าสัปดาห์หนึ่งใครว่างก็ไปลงทะเบียนใน Discord แล้วก็เขาก็จะจัดสายให้ แข่งกัน Single Elimination แข่งกันเรื่อยๆ ใครได้อันดับที่เท่าไหร่ได้คะแนนเท่านี้ไปเก็บสะสมกันไปเรื่อยๆ 5 สัปดาห์ฮะสมมติใครว่าง 5 สัปดาห์ลงทั้ง 5 ทัวร์เลย สมมติใครว่างแค่ 3 สัปดาห์ ก็ลงแค่ 3 ทัวร์แล้วก็เก็บคะแนนทัวร์ที่เราลงไปนั่นเองครับผม เก็บคะแนนจนถึงรอบสุดท้ายอะตอนเดือนธันวาคมเนาะดูว่าเราติด top หรือเปล่า โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูการแข่ง Solo League กันดีกว่าครับ ว่าเราต้องแข่งยังไงเนาะชึบสมมติว่าใครสนใจครับผมอยากลงทะเบียนครับ อันนี้คือทัวร์ Solo League Solo League เนี่ยเขาจะแบ่งผู้เล่นเป็น 4 กลุ่ม 4 Division ตาม rank ของเราครับผม สมมติว่าเราไต่ rank บ่อย เรา rank สูงแบบสูงจะจัดเลย เราก็จะถูกจับมาอยู่ในกลุ่ม Pro Division ตรงนี้ฮะ rank แบบ rank สูงเฉียดเฉียดนักแข่งเลยครับผม ใครที่ rank 1,850 ขึ้นไปฮะได้มาอยู่ใน rank นี้ครับผม แล้วก็ใครที่ rank รองลงมา rank Champion โอเคอยู่ D1 rank Master อยู่ D2 หรือว่า rank ต่ำกว่า 850 ก็อยู่ Division ที่ 3 ครับผม สมมติว่าผมลงทัวร์แล้วผมอยู่ D1 เวลาผมลงทะเบียนเข้าไปใน ทัวร์แต่ละสัปดาห์ครับผม ผมก็จะเจอผู้เล่นที่อยู่ใน division เดียวกัน คือไม่เจอแบบคนที่โหดเกินไปอะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่ามีคนลงแล้วโอเค คนคนนี้อาจจะ rank 800 ลงได้ไหมก็ลงได้เหมือนกันครับผม ก็คือเราจะไม่ไปเจอกับผู้เล่นที่แบบระดับแชมเปี้ยน ไม่เจอผู้เล่น rank 2,000 อะไรอย่างนี้ครับผม ถ้าอยู่ rank 800 ก็จะเจอผู้เล่นที่อยู่ rank ใกล้ๆเคียงกับเราเนาะ ก็คืออยู่ใน division 3 เหมือนกัน เก็บคะแนนใน division ของตัวเองครับผม แล้วก็ไปชิงใน division ของตัวเองครับ อันนี้คือ Solo League เนาะ 5 สัปดาห์นั่นแหละครับผม เดี๋ยวเราไปดูทีมลีกกันดีกว่าครับ ก็คือ 2v2 กับ 3v3 อ่ะ ไปดูรายละเอียดคร่าวๆกันดีกว่าชึบทีมลีกครับผม เหมือนกันเลย เหมือนกับ Solo League เมื่อกี้นี้เลยครับผม แต่แค่เล่นกันเป็นทีม 2 คนหรือไม่ก็ 3 คนครับ ทีมลีกมีเงื่อนไขก็คือผู้เล่นเนี่ยจะต้องมาจากมหาวิทยาลัยเดียวกันเนาะ อย่างเช่น สมมุติว่าผมมาจาก สมมติผมมาจากเกษตร เพื่อนที่ลงทัวร์ด้วยก็ต้องมาจากเกษตรเหมือนกัน ก็เหมือนกับว่าเป็นตัวแทนของมหาลัยอ่ะในการแข่งทัวร์ CGL ครั้งนี้ครับผม เดี๋ยวผมไปดูกันดีกว่าฮะว่าตอนนี้มีทีมจากมหาลัยไหนลงทัวร์แล้วบ้างครับผม ทัวร์ในการเก็บคะแนนครั้งนี้เนาะชึบเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างด้วยเผื่อใครจะมาดู Liquipedia หรือใครอยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ ตรงนี้ครับผม ทีมลีกฮะในตารางตรงนี้ฮะก็คือแข่ง 5 ครั้งมีทัวร์นาเมนต์ 5 ครั้ง สัปดาห์เว้นสัปดาห์ครับผม เก็บคะแนนครั้ง 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง 5 แล้วก็ใครได้คะแนนสูงที่สุดทำอันดับดีมากที่สุด ก็ได้เข้าไปเล่นในโหมดแชมเปี้ยนชิพตรงนี้ครับผมในเดือนธันวาคมเนาะตามปฏิทิน แล้วก็เราเข้าไปดูทีมลีกครั้งที่ 1 กันดีกว่าครับ นี่ฮะมันก็จะมีแบบตัวแทนจากมหาลัยต่างๆ ถ้าใครเล่น GeoGuessr อยากเป็นตัวแทนมหาลัย แล้วก็หาเพื่อนที่เล่น GeoGuessr ในมหาลัยนั้นๆ ก็มาลงก็ได้ฮะ อย่างอันนี้มี University of Washington มี 2 คนลงทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ครับผม University of Chicago แล้วก็มีแบบหลายๆ มหาลัยจากทั่วโลกเนาะ ส่วนมากจะเป็นทางฝั่งของอเมริกา เพราะว่าอันนี้หลักๆ คือเขาจัดในช่วงเวลาของอเมริกา แต่ว่าผมดูแล้วคนไทยก็แข่งได้อะ <laughs> ช่วงเวลาเนี้ย คนไทยก็แข่งได้อะส่วนในทัวร์ 1v1 ทัวร์ 1v1 ก็จะแบ่งเป็น4 division เนาะ อันนี้เรามาดู division ที่สูงที่สุดกันก่อนดีกว่าครับผม นี่ฮะ ใครลงทะเบียนใน CGL แล้วว่างในการแข่งวันที่ 1 พอดี ก็ไปลงทะเบียนใน Discord ครับผม ลงทะเบียนใน Discord รูปชื่อก็จะโผล่ในนี้ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะจับสายกันครับ แข่งกัน Single Elimination ใครได้ที่ 1 ได้คะแนนเท่านี้ชืบได้ที่ 2 ได้คะแนนเท่านี้ที่ 3 ที่ 4 ได้คะแนนเท่านี้ไล่ไปเรื่อยๆครับผม เก็บคะแนนไปเรื่อยๆสะสมฮะทัวร์นาเมนต์แข่งกัน 5 ครั้ง ใครที่ได้ top เท่าไหร่ก็ว่ากันไปก็ไปแข่งรอบชิงอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเนาะนั่นแหละครับผมเป็นทัวร์ดีๆฮะจากทางฝั่งของ NA ซึ่งผมบอกเลยว่าคนไทยก็ลงได้อะอันนี้ผมเห็นแบบใน Southeast Asia ก็มีหลายๆ คนที่ลงเนาะอย่างเช่นแบบมีเวียดนามที่ลง ผมเห็นมาเลเซียที่ลงมีฟิลิปปินส์ที่ลงนั่นแหละครับผม อันนี้คือทัวร์คร่าวๆฮะถ้าใคร ว่างช่วงเช้าหรือว่างช่วงดึก ผมอาจจะมา stream Watch Party ของทัวร์นี้เนาะหรือว่าถ้าใครแบบอยากดูผมไปพากย์เลยของทัวร์หลักก็ไปดูได้ที่ช่องที่ขึ้นมาทางด้านล่างครับผม Twitch Collegiate GeoGuessr League ครับผม แล้วก็ใครสนใจครับ อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวผมแปะในลิงก์ description เนาะเผื่อใครอยากลงใครสนใจหรือใครแบบตึงๆ หรือว่าอยากเป็นตัวแทนมหาลัยไปแข่งทัวร์ระดับโลกอะไรอย่างนี้ ก็ไปแข่งได้ครับผม อันนี้คือสาขาของฝั่ง NA เนาะแต่ว่าถ้ามีซีซั่นที่ 1 หรือซีซั่นที่ 2 ครับผม ถ้าทัวร์นี้ประสบความสำเร็จก็จะมีสาขา APAC กับสาขา EMEA ทางฝั่งยุโรปครับผม แล้วก็ในซีซั่นหน้าๆก็จะมีการ co กับตัวเกม Geoguessr มากขึ้นเนาะซีซั่น0จริงๆก็ co กับ Geoguessr ด้วย แต่ว่า Geoguessr ก็ให้รางวัลมาเป็นแบบ Subscription เป็นรายเดือนรายปีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าตีเป็นเงินก็หลายพันอยู่ฮะ <laughs> หลายพันอยู่ฮะ ถ้ารวมกันก็เป็นหมื่นเป็นแสนนะผมว่านะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ฮะผมก็มาโปรโมททัวร์นาเมนต์แต่เพียงเท่านี้ครับผม ใครอยากลงลิงก์ด้านล่างเลยครับ ก็คลิปนี้ขอลงคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เย่ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด sub ได้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากกินคุกกี้นิ่มสามารถทัก IG ดุกดี้คุกกี้มาได้เลยครับผม หรือไม่ก็ไปที่ร้านตากแดดคอฟฟี่ฮะ เปิดทุกวันยกเว้นวันศุกร์และวันอาทิตย์ตอนเช้าครับผม